สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กับผมเจษ Comic World กันอีกแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้ห่างหายกันไปพักใหญ่เลยนะครับกับข่าววงการฮีโร่ซึ่งช่วงนี้เนี่ยนะครับข่าววงการฮีโร่ก็ออกมามากมายเลย แต่เราพยายามจะไม่ลงเยอะจะพยายามหามาแต่ข่าวที่น่าสนใจน่าสนใจ เพราะว่าเราจะเอาเวลาส่วนใหญ่เนี่ยไปทำ comic มาให้ท่านผู้ชมได้อ่านได้รับฟังกัน ซึ่งข่าวของวันนี้เนี่ยนะครับก็น่าสนใจมากเลยทีเดียว อย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นกันในชื่อคลิปนั่นแหละครับเรากำลังจะมาพูดกันถึงแบทแมนคนใหม่ในจักรวาล comic ดี ซี นั่นเองครับซึ่งแบทแมนคนใหม่คนนี้เนี่ยนะครับมันจะเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์ Future State Line Up คือเป็นโปรเจกต์ที่จะเปลี่ยนเหมือนแบบรูปลักษณ์หน้าตาเดิมๆของฮีโร่ที่เรารู้จักหรือคุ้นเคยกันเนี่ยนะครับจะเปลี่ยนใหม่หมดเลย เรียกได้ว่ายกเครื่องกันเลยทีเดียวครับซึ่งเราจะได้เห็นหน้าตาของแบทแมนคนใหม่เนี่ยนะครับในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ใกล้จะถึงเนี่ยแหละแล้วจากข่าวลือที่ค่อนข้างจะน่าเชื่อถือเนี่ยนะครับเขาจะบอกว่าแบทแมนคนใหม่เนี่ยจะเป็นชาวผิวสีเว้ย ซึ่งเนื้อเรื่องเท่าที่พอจะทราบมาเนี่ยนะครับ มันจะเกี่ยวกับตอนที่แบทแมนที่เป็นบรูซเวนเนี่ยถูกตามล่าโดยตำรวจชั่วกลุ่มหนึ่งนะครับ ซึ่งมีเป้าหมายในการลอบสังหารแบทแมน แล้วก็ดันทำสำเร็จแบทแมนบรูซเวนนะครับได้ตายไปในจักรวาลนี้ทำให้ต้องมีคนมารับช่วงต่อใส่ชุดแบทแมนแทนบรูซเวน ซึ่งเรายังไม่มีข้อมูลนะครับว่าตัวละครไหนเนี่ยจะได้มาแทนบรูซเวนในบทแบทแมน แต่เราสามารถรู้ได้นะครับว่าตัวละครนี้จะมีความเชื่อมโยงหรือความสัมพันธ์กับลูเชียสฟ็อกซ์ผู้ที่เป็นนักวิจัยอาวุธให้แบทแมนนั่นเอง ซึ่งเราคงจำกันได้นะว่าลูเชียสฟ็อกซ์เนี่ยเขาเป็นคนผิวสีอยู่แล้ว มันก็เลยมีความเป็นไปได้นะครับที่ว่าคนที่จะเป็นแบทแมนคนต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นลูกของลูเชียสฟ็อกซ์หรือแม้กระทั่งตัวลูเชียสฟ็อกซ์เองเพราะว่าในจักรวาล comic เนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ แต่มันก็คงเป็นไปตาม plan แหละว่าแบทแมนคนต่อไปเนี่ยเป็นแบทแมนผิวสีอย่างแน่นอน ซึ่งใน comic เนี่ยเนื้อเรื่องของ comic เนี่ยนะครับส่วนใหญ่มันมักจะเป็นเส้นทางปูทางไปให้การสร้างหนังเว้ย comic next Batman อาจจะออกมาสักพักแล้วเอออาจจะมีกระแสที่ดีนะอาจจะปัง เราอาจจะได้เห็นแบทแมนผิวสีมาโผล่ในหนังกันด้วยนะครับซึ่งผมว่ามีความเป็นไปได้สูงเลยแหละเพราะยุคนี้กระแสเรื่องชาติพันธุ์กับเพศเนี่ยนะครับมันมาแรงมาก เราจะได้เห็นในหนังหลาย ๆ เรื่องเนาะที่ส่วนใหญ่เนี่ยตัวเอกมักจะเป็นตัวละครที่เป็นตัวละครผิวขาว แต่ในช่วง สองสาม ปีเนี่ยเราจะได้เห็นตัวละครที่เออเป็นผิวสีไม่ก็เป็นคนเอเชีย หรือแม้กระทั่งเป็นตัวเอกที่เป็นผู้หญิงที่ไม่ใช่นางเอกนะแต่เป็นแบบตัวหลักเลยที่เป็นผู้หญิงแล้วไม่มีพระเอก ซึ่งมันก็เป็นการลดความเหลื่อมล้ำในอุตสาหกรรมหนังดีเหมือนกันเนาะท่านผู้ชมคิดว่ายังไงกันบ้างครับอยากให้แบทแมนของเราเนี่ยเปลี่ยนไปหรือเปล่าอาจจะไม่ใช่บรูซเวนที่เรารู้จักกันแล้ว ซึ่งมันอาจจะดีกว่าหรืออาจจะแย่กว่าแบทแมนคนเดิมก็ได้ยังไงก็ต้องรอติดตามกันไปนะครับปีหน้า วันนี้ขอฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับกับข่าวแบทแมนคนใหม่ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดยังไงผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณที่รับชมและติดตาม Comic World ด้วยนะครับยังไงก็ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านมีความสุขกับการดู Comic World ด้วยนะครับบ๊ายบาย